สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไผ่สู้คู่สู้คนนะครับ พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม โอ้โห วันนี้มีอะไรครับผมเจเปิ้ลมีอย่างนะ
มีลาบเนื้อแล้วก็ลาบหมูค่ะ
ขอลาบหมูถุงหนึ่งจ้า
ลาบเนื้อกับลาบหมูใช่ไหมครับ
จ้า
โอ้โห วันนี้มีโรงทานเจเปิ้ลนะครับผมปาดไส้รถอีแตกมาวันนี้เมียปาดทั่วปาดทั่วปาดทั่ว
ค่ะ
โอ้ มีกับเขา
มาจากพี่เมย์สกอตแลนด์นะคะ
พี่เมย์สกอตแลนด์
ใช่ค่ะจ้า
โอ้กับเขารถอีแตก
ขนกับข้าวมาแจกยูทูบเบอร์ค่ะ
โอ้ย very good จุดกระดิ่งไปดูเลยค่ะ มีอะไรบ้าง
โอ้โห
ลาบหมูแล้วก็ลาบเนื้อนะคะ เอาลาบหมู
ลาบหมูลาบเนื้อ
ให้ดูกับข้าวนะคะ
ของพี่ให้พี่โจด้วยได้เปล่า
ได้เลยค่ะ ได้ครับเอาไว้ให้ได้ให้ใคร
โอ้โห
เอาผักไหม
อะไรผม
นี่ไงผักกาดแล้วก็มีกระหล่ำด้วย
ศึกยูทูบเบอร์ครับที่
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
หมู่บ้านกกอก
อันนี้ลาบเนื้อค่ะ
อันนี้ลาบเนื้อ
โอ้โห
อันนี้หมู
โอ้โห
ยูทูบเบอร์นะคะ จากใครนะคุณหนิง
มีอ่ะพี่เมย์ใช่ไหม
พี่เมย์
พี่เมย์
พี่เมย์จาก
โอ้โห
อันนี้เป็น
จากสกอตแลนด์นะคะก็
พี่เม
เลี้ยงข้าวอาหารกลางวันนะคะ ให้กับเรายูทูบเบอร์ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ข้างในเด้อข้างในหมู่บ้านยูทูบเบอร์เด้อ
มาเอากับข่าวเด้อครับผมเด้อล่ะแม่งแม่งอยู่ใส่ละแม่งแม่ง
ให้ช่างให้ลุงพลแบ่งเรียบร้อยแล้วค่ะแยกให้ช่างกับ
อ๋อแบ่งให้ช่างแล้ว
แล้วค่ะ อันนี้คือของยูทูบเบอร์ทั้งหมดเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะครับผมอนุโมทนาบุญด้วยครับกับพี่เมย์สกอตแลนด์นะครับ
อันนี้เรามา
สาธุ
เขาเรียกว่า ตั้งแต่ติดโควิดมานี่เราก็เลยมีคนมาเลี้ยงอยู่นะฮะ
ช่องมาช่องปลายกกอกค่ะ
โอ้โห แจกสนั่นหวั่นไหวได้ครับผม
พี่อ๋อผักอันนี้เหนียว
เปิ้ลของเขาไม่เอา ของเขาไม่เอาข้าวเหนียวเยอะนะ เน้นกับอุ้ย นิสัย
จ้าจ้าจ้า
โอ้โหนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ผมคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับผมนะครับดีใจกับเจเปิ้ลด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจกับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับ เราก็จะได้มีอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับ กินกันทุกวันนะพี่น้องเนาะนะครับ ต้องขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ผมที่ร่วมสนับสนุนแม่ค้านะครับ คนให้ก็อิ่มบุญนะครับ ผมคนรับก็อิ่มท้องนะครับ พี่น้องครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
ท่านก็ได้ รับ
หรือยังคะคุณชันชัย
แล้ว